ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ทิตภูหงษ์พาพี่น้องนะครับผม มาชมการเปลี่ยนซีล เพลาตั้งนะครับนี่ครับ หลังจากที่ทิตภูหงษ์ได้ถอด นะฮะขันน็อตตัวนี้นะครับ4ตัว ขันน็อต4ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เคาะตัวนี้จักหน่อยนะครับเคาะออกแล้วมันก็สิหลุดออกเองนะครับ นี่ครับ คือว่า น้ำมันหัวนะครับผมกับ เพลาตั้งนะครับซีลตัวนี้นะครับผม นี่พี่น้อง ซีลตัวนี้มันหัวนะครับมันสึก นี่เห็นไหมครับ มันขาดละ ซีลขาด นี่ก็สามารถถอดได้ครับ นี่ เป็น เฟืองแกนเพลาตั้งนะครับเป็นเฟือง แกนสลักใส่ข้างได้ก็ได้นะครับผมเวลาประกอบ นะครับ เราจะ ถอดเปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับผม นะครับนี่ที่พงจะพา ถอดซีล นะครับ อันนี้ก็ใส่ เหล็กงัดยางนะครับ นี่ครับ เคาะออกมันก็หลุดออกครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ขาดนะครับ อันนี้ก็ขาดนะ ก็เลยน้ำมันก็เลยบ่อยู่ครับ ก่อน รออะไรนะครับผม มาทำความสะอาดข้างใน นะครับผ้าเช็ด ถูให้มันสะอาดนะครับ นี่ครับเราก็ ถอดปลอกตัวนี้ออกพร้อมนะครับผมมีปลอก งัดออกครับ นะครับ ออกเสร็จแล้วก็มาขัดนะครับขัดทำความสะอาด คราบสนิม คราบดินคราบฝุ่น ครับประเกนแล้วก็ ซีลครับเขาก็ทาจระบีจังน้อยครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขันน็อต4ตัวนี่ครับผม ประกอบ นะครับไอตอนที่ประกอบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ใส่ผู้เดียวนะครับลำบากนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ จับยกใส่แล้วก็เอาขันน็อตนี่ซื่อๆครับผมนี่4ตัวเท่านี้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ